สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับพี่หมิวค่ะในกิจกรรมสร้างฝันสร้างคิดนะคะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ พี่หมิวนะคะ ก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะ มาฝากน้องๆนะคะ เราจะมาในตอนการหันลมจากแก้วกระดาษนะคะ ซึ่งแก้วกระดาษนี้เราก็จะนำมาทำเป็นการหันลมให้น้องๆนะคะ ได้เล่นกันนะคะ ในช่วงวันปิดเทอมนี้เองนะคะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำเราก็มาดูกันก่อนเลยว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ในการทำนะคะ การหันลมแก้วกระดาษนะคะ ก็จะมีหนึ่งแก้วกระดาษนะคะ สอง สีค่ะ อันนี้จะเป็นสีเทียนหรือว่าสีไม้ก็ได้นะคะ ค่ะสามค่ะ หลอดดูดค่ะ สี่นะคะ เข็มหมุดนะคะ ห้าค่ะกรรไกร และสุดท้ายนะคะ สกอตเทปนะคะ เราจะใช้เทปกาวหนังไก่หรือว่าเทปกาวย่นก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีเทปใสก็ได้ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เรานะคะนำ นำสีนะคะ มา แบ่งจุดนะคะ ให้ได้ห้าจุดนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ เมื่อเรามาร์กเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลากเส้นนะคะ ลากเส้นลงไป ตรงที่ปากแก้วเลยนะคะ ค่ะเมื่อเรานะคะลากเส้นมาร์กเส้นไว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำกรรไกรนะคะ มาตัดค่ะ ตามรอยเส้นเลยนะคะ ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าน้องๆนะคะ คนไหนยังเล็กอยู่นะคะ หรือว่าไม่สามารถใช้อุปกรณ์ได้ใช้ได้ไม่คล่องเนี่ยค่ะ ก็ให้ผู้ปกครองช่วยช่วยนะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นอันตรายค่ะ ค่ะเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับนะคะ กระดาษนะคะ ดัด ค่ะ ดัดให้ขนานกับ ดัดให้ขนานกับ ก้นแก้วนะคะ นะคะ ค่อยๆดัดไปนะคะ ค่ะเมื่อเราแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ มาตัดนะคะตัดปลายนะคะให้โค้งมนนะคะ ค่ะเมื่อเราตัดปลายออกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำการตกแต่งค่ะด้วยการทาสีนะคะ ใน ขั้นตอนนี้น้องๆก็สามารถดีไซน์นะคะได้เลย อยากทาสีไหน ทาได้เลยนะคะตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราระบายสีตกแต่งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำเข็มหมุดนะคะเข็มหมุดนี้เราก็จะมานำมาหักให้งอแบบนี้นะคะ ในส่วนนี้นะคะให้ผู้ปกครองช่วยทำนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เกิดอันตรายแก่น้องๆนะคะค่ะแล้วก็เจาะเข้าไปค่ะ เจาะเข้าไปเสร็จแล้วก็กลับด้านนะคะ จากนั้นเราก็นำหลอดนะคะ ค่ะ มาตั้งไว้แบบนี้นำหลอดมาสวมเข้าไปข้างในนี้นะคะเจาะนะคะ เจาะให้ทะลุลงไปเลย จากนั้นแล้วก็ งอนะคะแล้วก็งอเข็มหมุดอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้ระวังนะคะให้ผู้ปกครองช่วยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ นำค่ะเทปกาวนะคะมาพันนะคะเพื่อให้ไม่แทงนิ้วเราได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาตัดออก นิดนึง ค่ะ ค่ะก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเราก็มาลองหมุนดูนะคะ อย่างนี้ค่ะ ค่ะการหันลมของเรานะคะก็เสร็จแล้วนะคะค่ะในคลิปนี้นะคะก็ต้องขอแนะนำก่อนเลยนะคะว่าให้ผู้ปกครองนะคะอยู่ข้างๆน้องๆนะคะเพื่อช่วยนะคะเพราะว่าเรามีการใช้เข็มค่ะกลัวจะทิ่มแทงใส่นิ้วมือน้องๆได้นะคะ ค่ะสำหรับสร้างฝันสร้างคิดนะคะในสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วมาพบกันใหม่ค่ะในสัปดาห์หน้านะคะในวันเสาร์นะคะเวลาบ่ายสองโมงค่ะทางช่องทาง Facebook mhsICT Fanpage ค่ะ YouTube นะคะ mhsICT ค่ะแล้วก็ช่องทาง ไอ จี แล้วก็ TikTok นะคะค่ะแล้วที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ